ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ S-Back สะพานใหม่แล้ว
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้ก็นั่งรอเวลาอยู่นะคะ ยังไม่ถึงเวลาเพราะฉะนั้นแล้วมาเมาส์มอยกันก่อนว่าที่เนี่ยเสมือนว่าระลึกถึงความหลังเนาะ
ใช่
เหมือนพบรักแห่งแรกเมื่อตอน5 ปีที่แล้ว
5 ปีที่แล้ว ตาดา ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ S-Back สะพานใหม่แล้ว
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้ก็นั่งรอเวลาอยู่นะคะ ยังไม่ถึงเวลาเพราะฉะนั้นแล้วมาเมาส์มอยกันก่อนว่าที่เนี่ยเสมือนว่าระลึกถึงความหลังเนาะ
ใช่
เหมือนพบรักแห่งแรกเมื่อตอน5 ปีที่แล้ว
5 ปีที่แล้ว จะบอกว่า S-Back เนี่ยเชิญเราสองคนมาเป็นวิทยากร
ค่ะ
ตอนนั้นก็ยังไม่รู้จักกันเนาะ
ยังเพราะว่า
ยังไม่รู้จัก 5 ปี
ไม่เคยร่วมงานกันเลย แล้วก็ต่างคนต่างแบบอยู่ในที่ทิศทางของแต่ละคนเนาะคุณเนาะแต่เคยได้ยินชื่อแต่ก็มาเจอครั้งแรกก็แอบเกรงเพราะว่าคำว่าด็อกเตอร์
เออ จริงเหรอเอาดีๆ
ใช่ก็เลยรู้สึกเฮ้ยเขาเป็นด็อกเตอร์อะตอนนั้นจบ
เก่งทำไมวะ อ๋อเหรอเหรอ
ป.โทหรือยังน่าจะยังไม่จบป.โทใช่ไหมคะแล้วบางรู้สึกความรู้เราจะแน่นไหมแอบเกรง
เออ อืม
แล้วก็จะสอนยังไงเนี่ยเหมือนกันหรือเปล่าหรือว่าไปในทำนองเดียวกันมันต้องเตรียมกันไหมเพราะการเป็นดูโอกันอะจะต้องมีความคิดว่าแบบเหมือนพิธีกรอะเนาะคู่กันต้องซ้อมไม่ซ้อมเลยแล้วเขาสอนเลยอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่แล้วคนเยอะมากปีนั้นประมาณแบบ50กว่าคนน่ะ
อ๋อ ถึงไหมคะ
ถึงจำได้ไหมที่มันสอง้ฝั่งอ่ะ
โอ เยอะมากเลยนะถ้างั้นอะ
เยอะ คือเหนื่อยเลยแต่ปรากฏว่า
จริงจริงจริง
รู้ไหมว่าเซอร์ไพรส์ตรงที่ว่า
อืม
สอนเหมือนกันเลยเทคนิค
ใช่ เทคนิคคล้ายกันแล้วก็ไปด้วยกันด้วยแบบไม่น่าเชื่อทั้งที่ไม่เคยซ้อมไม่เคยเจอกันอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ ก็เลยแบบว่าคุยกันว่าเออเดี๋ยวเรามาร่วมธุรกิจดีกว่าก็คือแบบว่าจับมัดจับถุงกันนี่แหละ
อืม อืม
ซ้อมสอนนู่นไปงานนอกไปนู่นไปนี่จนแบบมันตั้งเป็นบริษัทSharpSharpStudio
ค่ะ
ในวันนี้
จนถึงวันนี้
ใช่แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราก็พยายามจะไม่ปฏิเสธกับ S แบบสะพานใหม่เลยเพราะอย่างน้อยๆอ่ะเราสองคนก็คือเจอกันที่นี่ด้วยก็ถือว่าเป็นแบบสถานที่แบบดีให้กับเรา
พยานอยู่ในนี้แล้วนะคะว่าเราจะไม่ปฏิเสธทุกกรณีไม่ว่าจะไปร่วมงานไหนใช่ไหม <laughs> เออ
<laughs> ล้อเล่นอาจารย์เชษก็น่ารัก
ครูมีเรื่องจะเมาส์
ว่า
เวลาแบบว่านักเขาเรียกอะไรลูกค้าทั่วไปอะไรเงี้ยค่ะชอบแบบว่าสอนอันนี้ได้ไหมครูตุ้ยจบอะไรชอบถามแบบจริงๆถามเยอะได้ก็ดี
จริง
หรือว่าครูไม่ค่อยได้บอกว่าครูแบบจบอะไรมาบ้างทำอะไรได้บ้างสอนเกี่ยวกับอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วอ่ะ
แต่คนอาจจะไม่รู้เนาะคุณเนาะ
ไม่หลายคนไม่รู้เพราะเราเป็นคนที่ไม่ได้
อืม
show up เรื่องการศึกษาของเรามากอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม ค่ะอืม
จริงๆแล้วก็ผูกพันกับการแสดงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
เอาแรกเริ่มแรกเลยครูสอนอะไรได้บ้าง
สอนเต้น
โอ้อะ
เพราะจบ
หลายคนน่าจะเห็นว่านาฏศิลป์หรืออะไรใดๆสอนเต้นได้เพราะฉะนั้นเต้นทุกอย่างทำได้หมด
ใช่ ใช่ ทำได้หมดทั้งเอเชียตะวันตกตะวันออกแล้วก็ไทย dance ด้วยก็คือรำไทย
อืม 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 อ๋อ
เพราะตอนเด็กๆอะเป็นโขน
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเราเรียนการแสดงเนาะแต่เอกนาฏศิลป์สากล
ค่ะ อ่า
ก็เลยเป็นคนที่รู้เกี่ยวกับ anatomy แล้วก็หลักของ isolation การแยกชิ้นส่วนร่างกายการใช้กล้ามเนื้อต่างๆก็เลยจะมีความชินตรงนี้
อื เพราะฉะนั้นจะแบบ จะแยกชิ้นส่วนได้ดีเพราะฉะนั้นใครมีปัญหาที่แบบการจัดกระดูกการจัดร่างกาย
ใช่
ซึ่งครูตุ้ยก็ชำนาญอยู่แล้ว
ใช่
นี่ไงเห็นไหม เหมาะเหม็งที่จะมาสอนบุคลิกภาพถูกต้องแล้วครู
ถูกมันจริงๆแล้วมันคือเรื่องเดียวกันเลยการจัดร่างกายแล้วการรู้ว่าร่างกายสรีระเป็นอย่างไร
เออ ค่ะ อืม
คนเราอ่ะทุกคนมันไม่ได้เกิดมา perfect
อืม
แต่สิ่งสำคัญที่สุดเราต้องปรับให้ของเรามันดูแบบเหมาะสมและถูกต้องและที่ดีก็คือสุขภาพดีด้วยนะ
อืม อ่า
ยุคนี้มันมีเรื่องของ healthy เข้ามาด้วย
ด้วยเนาะอ่ะอันแรกก็คือเรื่องการเต้น
ใช่
จัดร่างกาย body isolation กระดูกต่างๆแล้วอ่ะอันที่สองอะไรอีกครู
อันที่สองจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับจิตวิทยา
อืม
เรื่องของ mindset เรื่องของการศึกษา
อืม
เพราะว่าจบศึกษาศาสตร์ปริญญาโทมศว
ค่ะ
ก็จะเรียนเกี่ยวกับจิตวิทยาเชิงบวกเรียนเรื่องจิตวิทยาการสอนเรียนเรื่องของงานวิจัย
อืม โหเยอะมาก
การเขียนงานวิจัยด้วยหลักสูตรต่างๆเขียนได้
อื ม
ดังนั้นก็เลยมีความผูกพันกับเรื่องของการสอนและเทคนิคการสอนด้วย
เพราะอ้าวแล้วคนที่เป็นโรคซึมเศร้าหรือเป็นโรคเครียดมากๆหรือมีความทุกข์ครูก็สอนได้เช่นกัน
ก็คืออันเนี้ยเรียนครูตุ้ยเรียนเพิ่มตอนเนี้ยนะ
อืม
ตอนนี้จบปริญญาเอกแล้วแต่ก็เรียนเพิ่มเป็นใบ
ค่ะ
certificate ใบหนึ่งเป็น Mind and Body Trainer
อืม อืม
ซึ่งจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการดูแลเรื่องของร่างกายจิตใจความคิดทัศนคติในเชิงบวก
อ่า
เขาเรียกว่า positive psychology ด้วย แล้วก็ mindfulness ก็คือการใช้ลมหายใจเนี่ยแหละเข้าออกในการที่จะทำให้คนนั้นหายเครียด
อืม
ซึ่งเอามาผนวกกับการพัฒนาทางด้านความมั่นใจภายในเนาะ
ค่ะ
แล้วก็การเห็นคุณค่าในตัวเองหรือ self awareness เนี่ยมันก็จะทำให้ควบคู่กับการพัฒนาบุคลิกภาพด้วย
อืม โหอันนี้คือเป็นหลักที่ยังไงก็ต้องแบบเรียนแบบจริงจังมากเลยเนาะแล้วก็ถ้ารู้ไม่จริงเนี่ยจะบอกคนอื่นได้ไม่ตรง
จริงจัง ถูกต้อง
ไม่ตรงหลักเนาะครูเนาะ
ทุกวันนี้ต้องอ่านหนังสือต้องทำการบ้านต้องทำงานวิจัยทุกวันนี้ที่ทำงานวิจัยนะก็คือการทำงานวิจัยเกี่ยวกับบุคลิกภาพและก็เรื่องของทัศนคติเรื่องของ mindset ต่างๆควบคู่ไปกับการที่เราจะสร้างสรรค์ยังไงให้ออกมาเป็นแบบแนว
อืม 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 ค่ะ อืม
mind and body ด้วย
โอ้
ใช่ก็เป็นคอร์สใหม่ๆเกิดขึ้น
นี่แค่เรียนได้สอนเต้นได้ด้วยจิตวิทยาได้ด้วย
ใช่
mindset มีอะไรอีกอ่ะ
ก็ตอนเรียนมตอนเรียนจุฬานะคะปริญญาเอกจุฬา
อืม
จบ Arts and Applied Arts ก็คือเกี่ยวกับศิลปะทุกแขนง
โอ้
ก็คือเป็นการ creative thinking การออกแบบต่างๆในเรื่องของศาสตร์องค์ประกอบต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
อ่า ค่ะ อืม
visual art การวาดการอะไรอย่างเงี้ย
อืม ยังว่าสอนครูปาทำคอนเทนต์ได้ถึงทุกวันนี้เพราะฉะนั้นแล้วครูตุ้ยคือครีเอทีฟแบบตัวแม่ว่างั้นเถอะไม่ว่าจะศาสตร์ไหนตัวแม่ในด้านครีเอทีฟเลยเนาะ
ใช่ คือบอกเลยตอนเด็กๆอ่ะเป็นผู้ออกแบบท่าเต้นให้กับศิลปินดารา
อืม อ่า ถึงว่าทุกคนมาเรียน signature ที่นี่ได้แบบว่ามีท่า signature ต่างๆได้ดี
ใช่ เพราะตัวเองอ่ะเป็นคนที่แบบ คิดท่าเต้นมาตลอดให้กับศิลปินแต่ก่อนน่ะเป็นครูสอนบ้าน
อืม
AF
อืมอืม
เขาจะเรียกครูตุ้ย AF สมัยก่อนมีตำนานมันเป็นตำนานเธอ
อ๋อค่ะ โอ้หลากหลายประสบการณ์ทำให้เป็นครูตุ้ยทุกวันนี้อืม
ใช่ ใช่ แล้วก็ไปเรียนเรื่องของ Art Therapy ก็คือศิลปะบำบัด
อ๋อ
การที่เราเรียนศิลปะบำบัดเนี่ยมันช่วยมากเลยกับการที่เราจะมา
ค่ะ
design depression การดูแลการให้คนอื่นเขาหายเครียดอ่ะ
อืม อืม
การทำรักษาออฟฟิศซินโดรมโดยใช้ศิลปะก็ทำได้ ซึ่งมีงานวิจัยรองรับหมดเลย
อืม อืมเพราะฉะนั้นหลักองค์กรต่างๆเนี่ยควรที่จะเอาศาสตร์นี้เข้าไปให้ครูตุ้ยสอนด้วยเนาะ
ตอนนี้คิดเลยว่าทำคลาสตอนนี้นะชื่อว่า
ค่ะ
Deva Body คือการนำเอา
อืม
mindset ของเทพและร่างกายของเทพเนี่ยมาสอนมนุษย์
อืม อ๋อ
ดังนั้นตรงนี้มันสามารถมี Deva Body for Business
ค่ะ
Deva Body for Leadership
อ่า
สามารถแทรกเข้าไปได้เลย
เพราะทุกต้องยอมรับทุกวันนี้เนี่ยความเชื่อเป็นสิ่งสำคัญมากเลยเนาะแล้วเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมูกันทุกบ้าน
มูเตลูไง แต่เราจะมูอย่างไร
อืม
ให้ได้พลังที่ดีได้ mindset ที่ดีและได้
อืม
action ที่ดีด้วย
ผลลัพธ์มันต้องคุ้มค่ากับสิ่งที่นั่นไปด้วยเนาะอืม
ใช่
พลังดีมากๆยังมีอีกไหมคะครูนี่ประมาณ4อย่างแล้วนะ
คือจริงๆก็เป็นคนสอนนาฏศิลป์อินเดียด้วยเพราะว่าเรียนนาฏศิลป์อินเดียมาประมาณตั้งแต่ปริญญาตรีปี
อ๋อ
4
เพราะฉะนั้นเรื่องเทพอย่างที่บอกรู้กระจ่างแจ้งหมดเลย
ก็ต้องอ่านหนังสือต่อไป
โอ
แต่ก็คือชอบแล้วก็อินตรงนี้มากๆเลยรู้สึกว่าอยากทำสิ่งที่เป็นความเชื่อตรงนี้ความศรัทธาตรงนี้ที่เป็นบริสุทธิ์จากใจเราเนี่ยทำให้เป็นในหลักของวิทยาศาสตร์
้ ค่ะ อืม อืม อื
เหตุผล
มให้มันมีเหตุผลและใช้งานได้จริง
ใช่ ถูกต้องเอางานวิจัยมาอิงด้วยก็เลยทำให้เรานั้นรู้สึกว่าเจอ
อืม
signature เจอความเป็นเราในตัวเองวันนี้
ยังว่าแบบลูกค้ามาหาครูตุ้ยทีไรคือติดครูตุ้ยตลอดแล้วก็น้ำตาซึมทุกคนนะคะแล้วก็ได้รับความสุขกลับไปบ้านทุกๆครั้งเลยครูปาก็ได้เรียนรู้จากครูตุ้ยหลายๆเรื่องมากๆเลยต้องบอกครูตุ้ยครบเครื่องมากๆมีอะไรอีกไหมคะยังมีอีกไหม
ใช่ <laughs> ก็หวังว่าจะพัฒนาเรื่อยๆ
แต่นี่ก็ครบสำหรับในชีวิตประจำวันของชีวิตมนุษย์แล้วเนาะ
คือแบบ makeup แต่ก่อนเราเป็นช่างแต่งหน้า
อ่าใช่ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
makeup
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 ได้อีกทำผมได้นั้นทำให้ครูบากล้วยหอมถูกต้องเลย
แล้วก็ ทำผม กล้วยหอม คือไม่ได้ทำนานนะแต่มันอยู่ในเลือดเพราะว่าเราอะเติบโตมากับอาจารย์ที่รักเรา
อ่า อืม ค่ะ
เนาะเขาก็ปลูกฝังแล้วก็ปั้นเลยแต่ก่อนทำชุดได้ด้วยเป็น costume ด้วยเป็นดีไซเนอร์ด้วยนะและที่สำคัญก็คือแบบว่าคือเราอยู่กับวงการเนี้ยมาตลอดทั้งชีวิตเลยอะตั้งแต่เด็กอะจนถึงตอนโตอะก็เลยซึมซับมาเป็นเราวันนี้
อืม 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 จะเป็นทุกอย่างไม่ได้นะคะแล้วเชื่อเลยว่าถ้าผู้ปกครองหรือคุณแม่ท่านไหนที่ส่งลูกมาที่นี่ก็คือได้เรียนครบทุกอย่างเสมือนว่ามีมหาลัยอยู่ใกล้ๆตัวโดยที่สถาบัน
ก็มาบางอย่างก็ทำได้ไม่ดีจริง <laughs>
SharpSharp ของเราเนี่ยแหละเนาะถึงแม้จะเป็นสถานที่เล็กๆแต่มีครบเครื่องให้คนคนนั้นเนี่ยได้แบบมีผลลัพธ์และคุ้มค่าประสบความสำเร็จแน่นอนอืม
ใช่ ใช่ยังไงก็จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ให้กับ SharpSharpStudio ด้วยเดี๋ยววันนี้เหมือนเธอมาสัมภาษณ์ฉันเลยเดี๋ยวครั้งหน้าฉันจะสัมภาษณ์เธอบ้าง
ค่ะ อืม ใช่ <laughs> ซึ่งมีอยู่สองข้อไม่เป็นไร <laughs> ส่วนของครูตุ้ยอะ recheck ให้อีกที เรียนเต้นได้รู้ว่า anatomy ทั้งหมดเนาะสองในเรื่องของจิตวิทยาได้ mindset ทุกอย่างคือครอบคลุมครบเลย
ใช่ ใช่ งานวิชาการงานวิจัยนะคะ
โอ้อะไรนะคะสามอะไรอีก
3
creative art
Creative Thinking
signature ถึงได้เกิดขึ้นมาเพราะครูตุ้ยเรียนเต้นและ create ท่าต่างๆได้ดีนั่นเอง
ใช่แล้ว ยังไงก็เดี๋ยวเรามาดูกันละกันว่าวันนี้ครูตุ้ยครูปาจะมาสอนอะไรเด็ก S-Back โดยเอาหลักสูตรของ
ค่ะ
SharpSharpStudio เนี่ยมามอบให้กับเด็กๆที่นี่เลย เพื่อเป็นของขวัญว่าเราสองคนมาเจอได้ที่นี่
ค่ะ
ดังนั้นเราก็ควรจะต้องตอบแทนกับสิ่งดีๆให้กับสถานที่ที่นี่ด้วย
ถูกต้องเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกริ๊งๆ เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ